ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ
อาปูแล้วเขารอฟังปูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวขนของก่อน
นะปูบอกเขานิดๆบอกปูนิดๆพอบอกเขานิดๆวันนี้มันนี้
งงอย่าง
เอ๊ะจะโทรมาทำไม FC คะท่านใดที่โทรเข้ามาช่องแอนนะอย่าเพิ่งโทรนะคะค่ะปูไม่ได้พูดสักทีเลยค่ะ โทรศัพท์งานเข้า น้องพลอยสวัสดีสวัสดีครับปูสวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ FC ตื่นเต้นไหมคะโอ้ยตื่นเต้นนะคะ ที่จะมีงานใหญ่อีกแล้วนะคะเนาะปู่คงจะยิ้มดีใจมากเลยนะคะเนาะ จะมีงานใหญ่จะมีลำอีกแล้วนะคะ
พี่ประพันธ์สวัสดีค่ะสวัสดีพี่แอนนี่สวัสดีครับปูนะ
ดูค่ะดูดูดู
ตอนนี้ปู่ก็กำลังวุ่นวาย
ดูปู่นะ ปู่ดีใจยิ้มนะคะ เพราะว่าคึกคักกันใหญ่เลยนะคะ วันนี้นะคะ
อ๋อคุณแม่ที่นอนที่
วันนี้ทั้งคืนนะคะคงจะไม่ได้กลับบ้านอีกแล้วนะคะ
สุดยอด
คงจะได้อยู่เฝ้าตลาดน้อยกันนี่แหละค่ะนะคะ
พาแม่มาด้วยช่วยปู่พาแม่มาด้วย
อยู่กับองค์ปู่นี่แหละค่ะ
มาด้วยมาด้วยนะคะค่ะ
นี่นะคะ
คุณสมัยโฟนนะคะคุณสุริยานะคะสวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าทำที่นี่ดีง่ายดีเนาะแต่ถ้าไปทำที่
แอนค่ะนะคะแอนนะคะปักหมุดเรียบร้อยแล้วเด้อนะคะ
โรงแรมหรือว่าที่อื่นคงจะลำบากนะคะเนาะ
ก็สามารถ
เหมาะมากเลยนะคะตลาดของเราก็ยังไม่มีอะไรมากมายเนาะ
แอนแฟมิลี่ดันดันนะคะดันดัน 50,000 sub ด้วยค่ะนะคะยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะแม่โอนต่อยนะคะสวัสดีค่ะ FC ใครจะมาร่วมพิธีบายศรีครับโทรมีที่พักแล้วค่ะอ๋อเหรอคะ
ขอบคุณนะคะคุณ ประเทืองนะคะ คุณประเทืองให้หัวใจบวกๆมานะคะ คุณไพรัตน์ให้หัวใจบวกๆมานะคะคุณภาษาอังกฤษนะคะ ให้หัวใจมาค่ะ ขอบคุณนะคะ
ลู
น่าจะเช่าบ้าน
PMAY สวัสดีค่ะคุณอนง
นะต้นฮักค่ะ
บอกระวังยุงกัด
อ๋อคือเขา
เด็กๆไม่ได้นอนตรงนี้นะคะ
ก็คงจะมีที่นอนอยู่นะคะแต่ตรงนี้เขาจะทำพานบายสีค่ะ
ใครจะให้เด็กๆนอนตรงนี้อันนี้คือคนที่ ทำใบสีจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้จะทำพานบายสีเนาะ
คุณสมัยโฟนนะคะสวัสดีค่ะทานข้าวน้ำเลี้ยงต้อนรับปู่ด้วยนะจ๊ะเจ้าบ้าน
เขาก็คงจะมีที่นอนอยู่นะคะ คุณอนงนะคะ คุณอนงนะคะ ขอบคุณนะคะ
TAWE น้องแอนสวัสดีตอนแรง
ฟ้ารุ่ง สวัสดีแม่ดา สวัสดีค่ะแม่ดา สวัสดีนะคะ คุณฟ้ารุ่งนะคะ คุณภาษาอังกฤษให้หัวใจบวกๆมานะคะคุณ
พี่สุรางสวัสดีค่ะพี่สุราง
อะไรคะ
สวัสดีจ้ะ
อ๋อสวัสดีค่ะพี่
อ่ะ ทำคลิป
อ๋อ
ลงคลิปโทรศัพท์เสียในปูอยู่ไหน
ได้ค่ะ ปูนั่นไงคะ
นอนช่องน้อง
นั่นไง นี่ค่ะกำลังเอาของลงอยู่นะคะ
พี่แขกจ๋าสวัสดีครับพี่แขกจ๋า
คอมเมนต์มาปุ๊บนะเราก็จะดู
คุณอะไรเนาะนะคะ
คาดว่าปู่ถ้าเราโอนเหมือนทุกครั้งค่ะหนึ่ง
กลางกรุงนะคะ
ทางปู่ตอนไลฟ์สด
ฟาร์มกลางกรุงเหรอคะ
จอปู่โล่งใจเลยที่สวัสดีแอดแอน
สวัสดีค่ะแม่ดาสวัสดีนะคะคุณฟาร์มกลางกรุงนะคะ
มา ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณอนงระวัง
เตรียมถึงแล้วนะคะ FC นุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ
ยุงกัดเด็กๆนะอ๋อ
โอ้ดูลังนะคะ FC ทุกคน
ค่ะ คงจะมีอะไรนะอ้าวคุณกบสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณกบที่
ดูลังค่ะอลังการมาก อลังการมากค่ะดูลังนะคะ
แวะเข้ามาเยี่ยมเยือนแล้วก็ ท
ยุพินสวัสดี
ักทายเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดเป็นกำลังใจให้แม่ดานะคะขอบคุณคุณกบมากๆเลยนะคะ
พิน พินค่ะปู่ จะก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะปู่ปู่ก็คง วุ่นวายกับ
เป็นไงคะ
นี่ได้เจ้าสิบอกกลับบ้านบ่มื้อ
นะคะ
อ๋อไม่กลับอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็
SAM สวัสดีค่ะ
เจ้าสิอยู่เฝ้า
มาเลย
เป็นเด็กดื้ออีกแล้วนะคะ
เจ้าสินอนอยู่นี่บ่
วันนี้นะคะคะ
บัวเจ้าสิบ่พาเจ้าสมบ่
บอค่ะผัวค่อยรู้ใจค่ะใจดีใจดีนะคะ
โอ้ดูโฟม FC ทุกคน ดูโฟมค่ะ
เจ้าบ่เข้าบ้านคือไฟ พา ไปหาเมียใหม่นั่นนะ
อ๋ออันนี้ไม่ยากค่ะ ไม่ยากเข้าใจรู้ใจกันนะคะเนาะเข้าใจรู้ใจกันนะคะเขาจะหาใหม่ก็ได้ค่ะแม่ดาอนุญาตนะคะ
ดูโฟมนะคะโฟมดู FC ทุกคน
คุณอนงให้หัวใจบวกบวกมานะคะ
นะคะ มันไม่ใช่ทำน้อยๆนะ FC ทุกคน
อันนี้ก็ให้หัวใจบวกบวกเหมือนกันนะคะ
นะคะ บายสี
คุณสี
เป็นแสนน่ะนะคะ
มันเลง
ถ้าจะเป็นลังใบตองที่
สีเหลืองนะคะให้หัวใจบวกบวกมานะคะ
ว่าได้กินของค่ะ งานดีนะคะทุกคนค่ะ
คุณกุหลาบเพียบคุณทศติดด่านอยู่ค่ะ
ปู่ให้แล้วค่ะเอาปู่มา
ขอบคุณนะคะ คุณกุหลาบ
ปู่ว่างแล้วเอาปู่ว่างแล้ว
คุณกุหลาบเพียบคุณทศสวัสดีค่ะแม่ดาสวัสดีนะคะ
ครับ
ก็นั่นแหละครับเนี่ยเฉพาะเนี่ยแค่แท่นอันนี้แค่แท่นล่างนะ
คุณกุหลาบนะคะ วันนี้คึกคักแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะอยู่ที่ตลาดน้อยกันทั้งคืนนะคะ FC
เดี๋ยวให้ก็ดูแท่นล่าง
วันนี้ไม่ได้กลับบ้านอีกแล้วนะคะ
นะครับเนี่ยแท่นล่าง
เจ้าคือบ่ลงของเจ้าคน
ใหญ่ขนาดนี้
เป็นอะไรนะคะ เป็นเด็ก
ใหญ่มาก
ดื้ออีกแล้วนะคะ
นะครับ
ใหญ่
ตอนนี้
คือ
จริงๆค่ะ
ไม่ใช่เด็กดื้อค่ะตอนนี้แม่ดื้ออีกแล้วนะคะ
พูดง่ายๆว่า ทำให้ดูเป็นประวัติศาสตร์เลยของบ้าน
คุณปุยนุ่นให้หัวใจบวกบวกมานะคะ
ค่ะ
นะครับสมเกียรติเลย
นี่ก็ให้หัวใจบวกบวกมาเหมือนกันนะคะ
สร้าง
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่ต้องกลัวครับผมทำอะไรหนึ่งต้องดีสองนะครับต้องประณีตนะครับแล้วพวกเราทำด้วยใจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เรื่องราวมันจบ
นี่ค่ะ เรามาคอยดูกันนะคะ FC จ๋าว่าพานบายสีจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะคะ
นะครับพ่อครูก็ นะครับมาให้นะครับปกติท่านจะเห็นท่านเนี่ยนะครับที่งานจะมี
ให้หัวใจบวกบวกมานะคะมาลุ้นกันค่ะอันนี้ก็ให้หัวใจบวกบวกเหมือนกันนะคะ
นะครับทุกปี นะครับท่านไปทำให้
คุณอุไรวันนะคะ คุณอุไรวันให้หัวใจบวกบวกมานะคะ
นี่แหละนะครับได้เห็นของจริง
ไม่ เราก็ไม่เคยเห็นจริง
โอ้ยพี่สมรเจ้าก็เห็น
ใช่ครับ
เราไม่เคยเห็นแบบ
ข่อยอยู่นี่
ทำใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
เออ
เดี๋ยวจะดูใหญ่อลังการ
ค่ะ
เฉพาะก็3 เมตรมั้ง
ขอบคุณนะคะ
3 เมตร
เฉพาะใบสีสูง
97 ท่านนะคะ
โอ้ใบสีสูง3 เมตร
สูงกว่าหลังคาอีก
นี่ค่ะโอ้โหสูงเท่าหลังคาเลยนะคะ
โอ้
FC จ๋า
สูง3 เมตรเท่าหลังคา
โอ้โหสูงเท่าหลังคานะคะ
นี่นี่ นี่
เอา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 
โอ้โหใหญ่มากปู่คุณวีรุสวัสดี
สูงมากครับ
เอา
เวลายกอันนี้มันจะไม่ นั่นเหรอ
หลักสิบก็ประมาณ 4
มันใหญ่สูง
คุณโมโมสวัสดี
เมตร
นี่ค่ะ
ค่ะ
4 เมตร
คึกคักเลยนะคะ FC จ๋านะคะ
สวัสดีค่ะ
สูงใหญ่นะ
ให้หัวใจบวกบวกมานะคะ คุณยุพินนะคะ
เขาทำทั้งคืนเลยนะ
ให้หัวใจบวกบวกมานะคะคุณเรืองฤทธิ์
ทุกคนทำเนี่ย ทำทั้งคืนเลยนะคะ เออ
บายสี
ชาวบ้านนะต้อง
นะครับ
อยู่อะไรนะ
ได้ทั้งคืนครับ
สัก2 คืนก็กว่าจะสวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็สั่งมา
เออ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
เจ้านาย
ก็เหยียบโซ่ลูกเขาไปด้วย
เท่าที่เคยมีมา
ไปข้าง
ของนี่
เดี๋ยว
โอ้โหมาเลยเจ๊เด็ก
ถามวันดีขึ้นอย่ากรีดลูกอย่ากรีดจะมา
ยี่
ปู่มาแล้ว
อย่าแตกแถว
โอ้ยเจ้า
ปู่จะทำยังไง
อย่าแตกแถว
สถานที่จะทำต้องเหมือนเตรียมการล่วงหน้าคือมีหลังคาจากไม้อะไรตัว
อุ้ย อย่าแตกแถว
แอนแต่งตัวสวย
โอ้ยตัวไหน
ตลก
นะคะ
ว่า
ตลก
ที่
มันกัด
ขอบคุณ
ตลกตลกหยอก
อย่างนี้นะ
ขอบคุณมากค่ะ
หยอกกันนะคะเนาะ
บอกกัดดอก
ตอนนี้เอวไม่ค่อยดีแล้วนะคะเพราะว่าแอน
คุณเรืองฤทธิ์ให้สติกเกอร์มานะคะคุณเรืองฤทธิ์ให้หัวใจบวกบวกมานะคะ
คือยานคือกันมันดมมันอยากดม
คุณขันเงินแม่ดา
มันอยากดม
เมื่อ
ว่ายืน
ดู
เช้าป้า
ยังไม่ได้อาบน้ำ
ลุงด้วยนะคะ
แตนเซลว่า
มันอยากดม
ค่ะค่ะขอบคุณนะค
มันนึกว่าแม่
ไม่
ะ
มันอยู่แม่
น้องพี่แอนอาบ
นี่ดีดีตัวได้ผ้าห่มมาเห็นบ่
ป้าแตนแซว
เอออย่างน้อยจะบ่ต้องไปซื้อผ้าห่มนอนมันเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวทำอะไร
ท้องเป็น
บ่ได้ซับแกนกัน
แม่นซักแล้วบ่
นะ
หายไปไหน
ลูกพี่เราทำเรียนแบบติ๊กกี้
ซักหมดนี่ เอื้อยบ่ได้ดอก
เออ
แล้วตอนนี้
แต่ซื้อมาให้ปุ๊บเอื้อยซัก
อ๋อไม่น่าล่ะแอนถึงหน้าท้องไม่ค่อยมีกินข้าวไม่ได้
ก็เห็นเนาะผ่านมันบ่มีใครเอาก็เลยคิดถึง
มันบ่งามไง
น้องพี่เขียวเออ
มันจะเหมาะ
ก็ มันอุ่นดีได้นี่น่ะ
คุณ สวัสดี
เหมาะ
มันอุ่นมันเป็นผ้าดี
แม่นถ้าผ้านี่มันอุ่น
แล้วมันก็ซักง่าย
ถ้าผ้านี่มันอุ่นไง
เออมันเป็นผ้าดีแล้วซักง่ายไงก็เลยนึกถึงพี่เขียว
เออ ผ้าที่มันห่มน่ะมันเป็นผ้าคลุมเตียงเอื้อย
อืม
อันนี้
อยู่บ้าน
แม่น
เรา
มันหลายเนาะเอื้อยเลยหอบมานำ
ถ้าแบบนี้มันก็ซักยากถ้าแบบนี้มันก็ซักยาก
ทีมงานลุงนั่นแหละ
ถ้าแบบนี้มันทั้งอุ่นทั้งซักง่ายแล้วมันก็นุ่มดีด้วยนะเนี่ย
เออ อย่างไว้แต่ต้นให้หมู่นำเวลาอีแม่ถินนอนนำกัน
ช่วงนีโน่กลางคืนไปแล้วไง
อืม
ของมันผืนเดียวก็พอ
เธอหายไป
กับอันเก่ามัน
อ่ะ600แล้วนะคะ FC จ๋านะคะ600แล้วนะ
ไปทางไหนมันมีแต่กล่อง
บายสี
คะดัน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 ค่ะขอบคุณนะคะ
ร้านครบแสนทรัพย์ของปู่ค่ะปู่มุนีนะคะปู่มุนีในวันที่
มันต้องไปยืน
ระวังยุงกัดเด็กด้วย
พรุ่งนี้รหัสยืนยัน
10จะถึงนี้
นะคะ
มันเรียกในเครื่องนู้น
ค่ะอีก 2 วันใครทำอาหารเลี้ยงปู่คะ
ใช่ ทางนู้นต้องยืนยันให้
ยังไงยังไงนะคะพ่อแม่ก็ไม่ทิ้งลูกอยู่แล้วนะคะ
อ๋อค่ะทุกคนจะทำ กับข้าวมาเองนะคะ
ก็จะเป็นห่วงเป็นใยลูกเสมอนะคะ
ไม่เครื่องนู้นน่ะ
คุณอำไพให้หัวใจบวกบวกมานะคะ
เด้อมีกับข้าวรอบนี้มีกับข้าวเด้อ
คุณตันใจ กดไลค์ให้แล้วนะจ๊ะแม่ดาค่ะขอบคุณ
เครื่องนี้ส่งไปค่อยยืนยัน
อ๋อ
มัน
นะคะ
น้อง
สองชั้น
นี่
เบ
ไง
ก็ให้หัวใจบวกบวกมาเหมือนกันนะคะ
ด้วยกันดูยาวสไลด์สวัสดีค่ะ
คุณ
มันสองชั้น
สุ พจน์นะคะคุณสุพจน์นะคะ ทำอะไรกันแม่ดานี่ค่ะเขาจะมาทำพานบายศรีที่จะรำถวายของปู่มุนีนะคะ
เดี๋ยวปู่กำลังจะหา ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายชุดเหมือนกันนะคะเขาบอกปู่มุนีบอกว่าสูงมากเลยนะคะ
PTHAKORN
ใหญ่นะคะทั้งใหญ่ทั้งสูงนะคะ สบายดีแม่ดา นี่ดิฉัน
น้องเบเบบอกสวัสดีทุกคนค่ะ
ดูช่องแม่ดา
พี่
มาเห็นดูแล้วดีใจ
สวัสดีค่ะ PITHAKORN นะคะสวัสดีค่ะ
ดิฉันดูช่องแม่ดามา
คุณ RA
เห็นด
W
ู
MAL นะคะสวัสดีค่ะ
ดีใจ มากมากแม่ดาเป็นคน ที่มี
พี่สำราญสวัสดีคุณอะไรสวัสดีค่ะ
ใจต่อเพื่อนมากๆค่ะ ดูแม่
พี่สมรสวัสดีค่ะพี่สมพรสวัสดีค่ะ
ดาช่วยดูแลเพื่อนที่มาใหม่ เขา พาน้องชายมา ดูแลแม่ดาก็เห็นใจ
พี่สมรนะคะสวัสดีค่ะพี่สมรน้องเบเบพี่สมร
เขาสงสารเขา เห็นแล้วดีใจจริงๆ
ได้ตลาดน้อยได้
คุณแม่ดาเป็น
รับรองพิเศษจริงมันลงตัวเลยน้องแอนใช่ค่ะพี่สมัยเกิดเนาะ
มีน้ำใจเมตตาค่ะ
แอดมินสวัสดีค่ะพี่รองสวัสดีค่ะผมขอให้คุณได้
ค่ะ
1,500 ไลค์โอเคค่ะรับรองได้แน่นอนเพราะว่าแอนเพิ่งได้ 1,288 ภายใน
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
36 นาทีค่ะ
คุณ
ได้ยินปู่พูดกับไว้ว่ามีว่าเป็ดย่างน้องนัดเป็ดเสียงเป็ดอ๋อ
สาวิยานะคะ ขอโทษนะคะป้าดา
คุณนนท์สวัสดีค่ะสั่งผลิตภัณฑ์ในนามช่องแอนแฟมิลี่นะคะอย่าลืม
อายุเท่าไหร่ คะ จะได้เรียกถูกค่ะ
ช่องชวนสารักและน้องฟางกกอกด้วยนะคะฝากช่องด้วยนะคะ
อายุ 50 กว่าค่ะเรียกยังไงก็ได้นะคะอย่าเรียกแม่ดายายดา
ทานข้าวกันหรือยังคะทุกคนนะคะ
หรือว่าเด็กหญิงดาด้าก็ได้หมดค่ะ
คุณย่าไมลี่ชาแนลคุณจำนันครับผมปู่มาสนุกมากคุณสวัสดี
แม่ดาตามใจ FC เลยนะคะ เพราะว่าแม่ดานั้นอายุแต่ส่วนมากแม่ดาจะ
สวัสดีค่ะพี่ดาวสอยสวัสดีค่ะพี่ PON สวัสดี
เรียก
ปู่บวงสรวงเนื่องจากอะไรคะแอนครบ 100,000 sub ค่ะ
FC นะคะแต่ส่วนมากจะเรียกแบบ บางทีก็จะเรียกคุณแม่บ้างคุณย่าบ้าง
นะคะ 100,000 sub ค่ะพี่กอสวัสดีค่ะ
หรือว่าคุณป้าคุณลุงหรือคุณพี่นะคะ
คุณชนาสวัสดีค่ะขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกไลค์ที่ทำทักทายกำลังใจที่น้องแอนแฟมิลี่นะคะที่ไม่ได้ไปทุก
คุณ กามกลางกรุงให้หัวใจบวกๆมานะคะอันนี้ก็ให้อะไรมาเนาะนะคะ
ช่วงนะคะ คุณต้อยสวัสดีค่ะน้องแอนที่ทานช่องแอนแล้วจ้านะคะปู่จะทำ
คุณ วราพันธ์นะคะ คุณวราพันธ์เขาทำอะไรคะแม่ดาเขาจะเตรียมพานบายสีค่ะ
เขาเรียกว่าบายศรีบวงสรวงครบ 100,000 sub ค่ะในวันที่10
คืนนี้นะคะคืนนี้เขาจะจัดเย็บจัดแต่งพานบายสีนะคะให้เสร็จนะคะให้เสร็จหรือว่า
เมษายนนี้นะคะพี่สำเนียง พอดีเนี่ยแอนละออเนี่ยแอนละออเธอสวยค่ะ แอนเอาของเก็บดีๆช่วยปู่ด้วยนะเป็นห่วงจ้าอ๋อเขาทำบายศรีทั้งคืนค่ะไม่ได้นอนค่ะ
2 วันหรือเปล่านะคะเห็นเขาบอกว่านี่ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าของพี่เขาจะหายเจ้าของเขาจะนั่งทำอย่างนี้ทั้งคืนเลยค่ะ
บายสีราคาเป็นแสน
ส่วนพวกเราก็จะไปนอนค่ะ คุณนกวีนาสวัสดีค่ะ
ต้อง
คุณป้อมกดได้แล้วนะคะคนสวยขอบคุณพี่ป้อมพี่ติดาอ่องสวัสดีคุณต้นหอมสวัสดีจ้าน้องแอนขอบคุณค่ะ
กลาง ต้อง อลังการแน่ๆค่ะ
ไทเกอร์มาแล้วครับไทเกอร์ไปไหนมาครับนะครับ
ค่ะต้องอลังการแน่ๆค่ะ คุณสมศรีเลือดทหารนะคะให้หัวใจบวกบวกมานะคะ
จ้ะสวัสดีครับ พี่ธิดาอ่องสวัสดีค่ะคุณโกสวัสดีค่ะคุณต้นหอมสวัสดีค่ะพี่ธิดาอ่องสวัสดีจ้านันจ้าพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะคุณต้อยหัวเราะเลยนะคะพี่ต้อยสวัสดีค่ะพี่ต้อยหัวเราะอะไรแอนละออ
นี่ก็ให้หัวใจบวกบวกเหมือนกันนะคะขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ปู่ท่านใจดีมีเมตตามากนะคะท่านดูทุกคนอยู่นะคะ
พี่ธิดาอ่อง นะคะปู่เข้าบ้านนะต้นมาปู่ก็ได้ส่งกล่องที่ตรังสวัสดีค่ะคุณต้อยสวัสดีแอน
ปู่นี่แหละค่ะที่นำปู่กับแม่โสระพีนี่แหละค่ะที่นำสิ่งดีๆเข้ามาสู่กกอกนะคะ
สวัสดีค่ะแม่หมอปีโป้กระโดดไปช่องน้องเฟิร์นขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ช่องน้องเฟิร์นก็ไลฟ์สดอยู่นะคะคุณเพียงสวัสดีค่ะ ให้หัวใจรัวๆค่ะขอบคุณ
ปู่ท่าน มีจริงนะคะแม่ดาสัมผัสได้นะคะ อันนี้ แม่ดาก็ไม่พูดเยอะนะคะบางทีคนอื่นเขาจะหาว่าเรา
พี่โกบอกว่าสวัสดีครับพรเทพคุณสมบูรณ์สวัสดีค่ะ ให้หัวใจรัวๆค่ะขอบคุณค่ะคุณตาธงสวัสดีครับพี่เรืองฤทธิ์พี่วิชุดากดให้แล้วค่ะคุณไพริศให้หัวใจรัวๆค่ะ
พูดไปเองนะคะ อันนี้คือสัมผัสได้ด้วยใจนะคะ มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ด้วยใจ
พี่ต้นหอมสวัสดีค่ะแอดพรเทพคุณไพรินสวัสดีค่ะคุณดวงดาวสวัสดีค่ะพี่
อันนี้ให้หัวใจบวกๆมานะคะนี่ก็ให้หัวใจบวกๆมาเหมือนกันนะคะขอบคุณนะคะ
RAWANG สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปราณีด้วยค่ะ
แวะเข้ามากดไลค์ให้แล้ว
แอดตาธงสวัสดีจ้านะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
นะคะแม่ดาแฟมิลี่ขอบคุณมากๆนะคะ
พี่ต้อยนะคะแอดพรเทพประทุมทองสวัสดีค่ะพี่สุนีชาแนลสวัสดีค่ะพี่
คุณ ลีลาวันคุณลีลาวัน
FA สวัสดีค่ะ พี่นิพนธ์มาแล้วสวัสดีแอดต้อยนะคะสวัสดีพี่สมบูรณ์ด้วยนะคะ
มากดให้แล้ว จ้าน้องดาค่ะขอบคุณนะคะ
พี่สมปองสวัสดีค่ะ
คุณพี่ลีลาวันนะคะ
คุณไพรินให้หัวใจรัวๆค่ะ พี่
คุณ
WII
พุทธบอกค่ะพุทธปากแปรบอกค่ะคุณพุทธปากแปรให้หัวใจบวกบวกมานะคะนี่ก็ให้หัวใจบวกบวกมาเหมือนกันนะคะ
พี่วินดาวสวัสดีค่ะพี่สมปองสวัสดีค่ะพี่ พรสวัสดีค่ะนะคะ แอดปุยนุ่มดื่มน้ำดื่มน้ำอ๋อค่ะ
คุณลีลาวันให้หัวใจบวกบวกมานะคะ คุณ สิริยานะคะ
ค่ะเพลงแม่เพลงมาเพลงมา
ขอเรียน
เพลงมาสวัสดีสวัสดีครับ
ค่ะ FC จ๋านะคะ